สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย และอยู่กับเกม Nobody Murder Clean ครับ แต่ชื่อเกมที่สั้นคือ Nobody ซึ่งที่ผมไปอ่านรายละเอียดมาครับรู้สึก เหมือนเราจะได้เป็นนักเก็บศพนะครับ <laughs> ซึ่งเกิดจากการฆาตกรรมนะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงทำไมเสียงซาวมัน เหมือนเสียงผจญภัยเลยวะเฮ้ย จริงนะ dialogue auto เดี๋ยว manual ก็ดี เอ๊ะ auto เดี๋ยว เสียงซาวนี่คือเหมือนเสียงผจญภัยมาก โอเคเดี๋ยวเราไป new game กันดีกว่า ผมไปไม่เคยออกนะครับ ผมพยายามจะไปให้ได้กัน โปรเจกต์นี้นำโดยรัฐบาลและส่งต่อไปให้รู้สึก เขาเรียกอะไรนะหัวหน้าวิทยาศาสตร์อะ ก็อะไรสักอย่างแหละ อ๋อมันเป็น มันเป็นการสร้างนี่ปะมันเป็นโอเวอร์พอนปะที่เขาเรียกว่าอาวุธชีวภาพอะ รัฐบาลได้สั่งมาสั่ง คุณคือ ทำความสะอาด ซึ่งเราต้องไป ตามตามภารกิจนะครับ Operation One Quick Dry แห้งเร็ว อืมแป๊บนึงผมไปอ่านอยู่ อันนี้เราไปจาการ์ตานะครับ รู้สึกเหมือนเราต้องไป เก็บกวาดคน ที่เอ่ม โดยหลักๆคือ to complete the test คือพยายามเสร็จภารกิจโดยซ่อนหลักฐานทั้งหมดที่มี และไอ พิเศษไอไอซีนั่นแหละ คือผมไปไม่ได้นะครับ คือถ้าไปเยอะคือผมไปไม่ได้แต่ถ้าแบบไปในกลางคืนผมพอได้อยู่นิดหน่อย โอเค Dispose of the body อ๋อใช้ฟีเจอร์นี้ในการ โอเคเรา ดูซิเราเก็บอะไรได้บ้าง ซีเมนต์ ศพคนเก็บได้ไหม เดี๋ยวกุญแจ เราเก็บกุญแจได้นะครับเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เก็บไม่ได้ นี่เก็บได้ครับ ก็มีเปิดไม่ได้ แล้วก็มี เขาเรียกว่านะ ที่ช้อนปูน แล้วก็มีทรายนะครับ โอเค เรามีเครื่องซีเมนต์ เรามีน้ำหรือมีถัง และใส่น้ำแต่น้ำเปิดไม่ได้ โอเคกุญแจนี่ ขายได้ปะโอเคขายได้นะครับ มันขายได้นะครับ โอเคเรา Auto figure scan the area อ๋ออย่างนี้เองครับ โอเค ทำความทำสักความสูง โอเค โอเคตอนนี้เขา สามารถเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ผสมปูนกัน เริ่มกันต่อ เอาปูนซีเมนต์ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อต้องผสมในมิกเซอร์นะครับ โอเคแบบนึง ใส่เข้าไป อ่ะใส่เข้าไป อ่ะใส่เข้าไปอีก โอเคตอนนี้ได้เป็นซีเมนต์มาแล้วนะครับ ศพ สับบันได เอาออกมาก่อน เอา เฮ้ย ออกมาไม่ได้อะ เอาแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวโดนจับก่อน โอเคเรากลับสู่คุณมา มาใส่ช่องนี้ได้ปะ กุดเอาเมาส์มันเป็น ทางเดียวในการที่จะเอา ลงไปอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันเอา ใส่ได้เฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง มีปูนใช่ปะ อ๋อเราต้องโม่ปูนก่อนนะครับ แล้วก็มีโทเวล โอเคเป็นผสมแล้ว คอมไบ แล้วก็มาปิด ปิดไม่ได้โอเคตอนนี้เขาลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ทำการปิด แล้วก็ออก โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ เราได้เป็น Thank you asset ขอบคุณนะครับต้นที่ อืมแล้วก็คุณ Will be in touch Will be in touch เนี่ยมันแปลว่าเราจับตาปะ โอเคไป กันต่อเลย อันนี้เป็น Operation Tool ครับ N-word New Test เศรษฐกิจ up after Q หนึ่งร้อยสิบ อ๋อ นี่ต้องไป เราต้องไปทำความสะอาด หัวหน้านี่ครับเป็นที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของ คิว หนึ่งร้อยนะครับ เฮริกนิว โอเครู้สึกเราจีนห้องทดลองจ้ะ โอเค โอเค รีซ็อกซิเมนเดี๋ยว โอ้โห รู้สึกว่าชื่อ ชื่ออ่านยากมาก อันนี้เป็น Central Nervous System Consumer Modulus มันเอาไว้ทำมันนอนหลับปะ ให้ยาตัวนั้น สโคโปลามีน โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนรู้สึกปวดหัว อ๋อนี่อะไร ปีเป็ด หลอดดูดปะ ตามหนักเลยที่เขาเรียกว่าเป็นหลอดดูดอะ โอเค หนู มันจะไปที่หนูตัวเล็กๆอันนี้อะไร โอ้โหเสียง ว่าเขาเป็น เอ่อเหมือนเป็นอาวุธสักอย่างครับในการที่จะเป็นอาวุธ เราหยิบสโคตได้ไหม ได้นะครับ เอาข้างนอกได้ไหมเอ่ย อืมเราจะยาม นี่ไงท่อ เอายาม ไงสวัสดี อืม กาแฟอร่อยดีไหม <laughs> โอเค อืม ฉันเห็นด็อกเตอร์นิว รู้ไหมเขาอยู่ไหนอ่าเฮียเขาบอกก่อนจะกลับเรื่องหน่อยปวดหัว ฮะ นี่อะไร I lost my security pass can you let me in อ๋อบัตรเราหาย โอเครู้สึกตุเราต้องเปิดประตูนี้ใช่ปะ Restricted area เรามีเรามีหลอดดูด แล้วมาเอา ดูดยาได้ปะ โอเคดูดได้นะครับ แล้วเรามาใส่ไหนอะ อืมครับ เมื่อกี้รู้สึกยาจะหายใช่ ใช่จะเอายา โอเค นี่ยาอะไรไม่รู้กันนะครับท่านผู้ชม อ๋อมันบอกฉันว่าฉันทดลองกับดูจะดีกว่าเอาได้ ใส่เข้าไปดิ ดูสิผลจะเป็นยังไง โอ้ดูมันสิ นี่ยามันจะเป็น ยาตื่นตูม อืมมาเดี๋ยวเราลองยากันดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า บอกเลยว่าลองยาแน่นอน อันนี้ ยาอะไรนะ อ๋ออันนี้ยาตาย มันตายเร็วมากด้วย โอเคอันนี้คือยาตายนะครับ นี่คืออะไร นี่คืออะไรวะ แป๊บนึง อ่ะ นี่คือนี่คือยาอะไรวะ เดี๋ยวอ่านไปทางก็เมื่อกี้ อะไรอิสระคาสอย่างหนึ่งแหละ อันนี้เป็น ยา ยาที่มันส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับ โอเค แป๊บนึง อันนี้อะไร คนดูตัวเย็น ช่วงเขาน่าจะไอ อ๋อหลับลึก โอเค หมกกาแฟดีใช่ปะ อ๋อ เราน่าจะฆ่าเขาไม่ได้นะครับ แต่เราน่าจะให้เขาหลับได้ โอเคเดี๋ยวแป๊บ มันต้องผสมยาให้เขา เอามาตัวนี้ใช่ปะ มาเดี๋ยวเราผสมยาให้เขาเลยดีกว่า เขาจะหลับอย่างสบายสบายนะครับ เอาแบบหนึ่งเอามาอย่างนี้สินะ ลืมไปลืมไป คือเป็น Doctor Coffee นะครับ โอเค ทีนี้เราก็รอนะครับ โอเคเขาหลับแล้ว แล้วก็ทิ้งการ์ดไว้ให้เราด้วย โอเคแล้วเราก็รูด รูดบัตรนะครับ อืมอันนี้เป็น ห้องอะไรวะ อ๋ออควาเรียมนะครับน่าจะเป็น ตรงนี้ปะอควาเรียม น่าจะหลับลึกน่าดูเลยเพราะดูจากหนู ขนาดหนูยังหลับขนาดนั้นนะโอ้โห เกมนี่คือวาวเลยวะ อ๋อไม่ได้นะครับอ๋อท่อนี่ เออเราไม่มีแรงนะก็ต้องใช้ท่อเอา นะครับ เกมตอนนี้ยังเต็มอยู่ในลองหมุนสิหนึ่งสิ คืออะไรวะ แป๊บหนึ่งผมงง อันนี้ลองไขเลย สุดทนนะ อ๋อเรายังกดเต็มครบนะครับ คือตอนนี้อควาเรียมแห้งแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้อง เอาศพมาใส่ในนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูเลย ไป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 ศพมาใส่ เข้าไปเออ ไม่ได้ ปิด พาแล้วปะ อืมอันนี้ตัวเก็ตตัวสุดลำเพอ๋อ ปลาลำเพ ปลาไหลปะ ใช่ ลำเพน่าน่าจะแปลว่าปลาไหล นี่คือยา ยาตื่นตูมซะ ถ้าเราให้มันหิวอะ แบบผมมีหลอดดูด อ่าผมคิดแล้วเดียวแล้วเราต้องทำให้ ปลามันหิวครับซึ่งน่าจะใช้ ยากระตุ้นนะครับ แบบหนึ่ง ปลาลำเพต้องปลาไหลใช่ แบบหนึ่ง ผมกดผิดอยู่เลยเลยเฮ้ย เออเรา ลำเพแล้วโอเค เสร็จแล้วเราต้อง อ๋อนั่นไง มันหิวนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะอะไรเราให้ยาตื่นตูมไปไงมันก็เลยหิว โอเคภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวไปภารกิจสุดท้ายกันดีกว่า ต้องจับเงินผมติดตรงนี้ โอเคโนไป โอ้โห บอกเลยว่ายาวเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งครับในเรื่องการปริศนา เอ้ยเก็บศพมาทำไมล่ะเฮ้ย ออกจากห้องไปดิ เอามีป้าย มีป้ายสองป้ายครับ โอเคข้างนอกนี้เราไป ได้ใช่ปะ เออถ้าเราให้ดูเหมือนอุบัติเหตุล่ะ เหมือนกับการฆาตกรรมอ่ะผมลองดูดิ นี่ไง เอ้าไม่ได้นะครับ เนื้อใจเหมือนนี่เลย อ๋อ ผ้ายังไม่ได้เก็บ โอเคตรงนี้ทำอะไรไปเอ่ย เราต้อง โอเค ตัวนี้มีกล้อง เดี๋ยวเราคลิกผ้าได้ใช่ปะ เราไม่เอาล่างเราไม่เอาล่าง ล่างนอนไปก่อน โอเคเราได้ ผ้าเปื้อนเลือดกับเบรดเฟรมมานะครับ แล้วป้ายนี้มาเดี๋ยวผมแขวนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ป้ายนู้นแขวนไว้ตรงนู้น That my work list โอเค เอาเดี๋ยวกุญแจนะครับ หนึ่งผมไปสนองก่อน เปิดตัวนี้เปิดได้ เดี๋ยวผมเอาเกมก่อน เออแป๊บนึงนะครับ ผมต้องทำไง ทุกคนจากการต่อสายไฟใช่ปะ อ่ะผมต้องทำไงอันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าตัว splitter ครับ น่าจะไว้ใช้ทำ ก็ต้องเป็นสองสายเส้นเดียว โอเคทีนี้ผมก็ต้องมา splitter ด้านนี้ นี่ไงสายหัวจะขาด ทำไมจะไม่ดังนะครับเพราะว่า สายหัวข้างหนึ่งต่ออยู่กับสายห้านะครับโอเค ส่วน ตรงนี้ใช้ตรงนี้ได้ไหม เอาไปหมุนมาได้นะครับ กูเต้นทำเลยวะ ล็อกเก็ตนะครับ อ่ะเรากุญแจมา ใช้ put the key back before ได้เลย ทำกับผ้าดี โอเคเดี๋ยวผมลองไปเอาศพมาใส่หน่อยดิ ศพมาใส่นี่ดีกว่า ซุยอย่างนี้เลย ออกไม่ได้นะครับ บอกว่าซุยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไปเลือดมา มันไปไป มันไม่ได้นะครับ เออเดี๋ยวข้างล่างมันเป็นลิฟต์ใช่ปะบอกมีลิฟต์ เดี๋ยว elevator ตอนนี้มีคนอยู่นะครับ ตรงนี้มีอะไร อันนี้มีฟิวนะครับ อันนี้เป็นช่อง ทิ้งของของตัวนี้ปะ น่าใช่นะครับอันนี้เป็นลอนไดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ฟิลฟิลใช่มันคือฟิล โอเค อืมแป๊บนึงนะ ไอ้ก๊อกน้ำนี่เอาเราเอามาได้นะครับ เราไป ใช่ตรงนั้นมันเป็นรูอยู่ไงใช่ตรงทางนั้นเป็นรูอยู่ ต้องใส่นี่เข้าไปนะครับ ปิดปิดวาล์วนะครับ และคนก็จะไม่อยู่ นี่แล้วเราก็ เอาผ้ามา ไม่ได้ แป๊บนึงไม่ต้องเอาผ้ามา อ๋อแล้วไม่ต้องผ้าใส่ไหน ใส่ถังขยะได้ปะ คนมันอยู่เลย โอเค โปโลซื้อมากนี่เป็นไงล่ะ โอเคเดี๋ยวลงลึกไป โอเค อุ้ย หมวกเราที่นี่โคตรโหดอะ เพราะว่าอะไร มันเป็นการกำจัดแบบใช้เครื่องอะ น่าจะโหดอยู่นะ โอเคปะ
With Rodriguez disposed of, this throws a wrench into Q one hundred's entire operation. A wrench that will cause all their other leaders to step up.
โอเคเราความ ภารกิจได้นะครับจบ
Then.
คือผมว่าเดี๋ยวผม พอแค่นี้กันดีกว่าแล้วมาต่อกันใน อี พี หน้าดีกว่านะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Like and Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วก่อนครับ